ข้อสามค่ะ อันนี้วัดความจำเนาะ เพราะเมื่อกี้เราพูดเสียงดังมากเลยนะคะ ข้อไหนนะ สัมพันธ์กับข้อใด จุดมุ่งหมายนะคะ เพราะสมมติฐานเป็นการตอบจุดมุ่งหมายนะคะ ข้อสามจอจาน ตรวจนะคะ ข้อสี่สมมติฐานคืออะไร คือการคาดหมายผลการวิจัยนะคะ สมมติฐานคือกอไก่ แม่ก็ชอบไปคาดหมายผลการวิจัยเหมือนกันทุกวันที่ สามสิบเอ็ด หรือวันที่ สิบห้า นะคะ ต้นไม้หน้าหมู่บ้านจะขาวโพลน แต่นั้นไม่ใช่สมมติฐานทางการวิจัยเนาะ วิจัยต้องเกิดจากการค้นคว้าอย่างดีแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ข้อห้า เพื่อเป็นแนวทาง อะไรคะอาจารย์
ประโยชน์
ประโยชน์ อ่ะ โอ้ฉลาดมาก
อย่างน้อยวันนี้ก็ได้อันนี้แล้วเนาะ
เฮ้ยอาจารย์เขารู้มาก่อนแล้ว ข้อห้าขอห้าขอไข่นะคะ ข้อหก อันนี้ไม่ได้บอกไว้แต่คือในส่วนของขอบเขตของการวิจัยเนี่ย มันจะมีส่วนที่ถ้าเป็นเชิงทดลองมันต้องบอกเรื่องเนื้อหาที่ทดลองเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก่อนจะบอกตัวแปรแล้วก็ประชากรกลุ่มตัวอย่าง ข้อหกตอบคอควายนะคะ ขอบเขตของการวิจัย ข้อเจ็ด ความรู้เรื่องโรคเอดส์ของเด็กหลังการใช้สูงกว่าก่อนใช้ สมมุติฐานนะคะ งองู ข้อแปด ข้อใดไม่ใช่ตัวแปร จะตอบอะไรกันบ้างอะ จอจานฉลาดที่สุดนะคะ
จอจาน
เก่งที่สุดนะคะ จอจานค่ะ อันอื่นเป็นตัวแปรหมดเลยนะคะ ข้อเก้า
เอา
นักวิจัยต้องการเปรียบเทียบภาวะผู้นำระหว่างกลุ่มเข้าอบรมกับไม่ได้เข้า แสดงว่าต้องมีกลุ่ม แสดงว่าต้องมีสองกลุ่ม
สองกลุ่มจอจาน
ถ้ามีสองกลุ่มนี้ชัดเจนเลยนะ จอจานใช่ไหมคะ
อืม
เพราะแถวหนึ่งมันแทนกลุ่มหนึ่ง มันต้องมีอย่างน้อยสองแถวแล้วนะ ข้อเก้าจอจาน ข้อสิบ ไอ โอ ซี ถ้าบกพร่องก็คือความเที่ยงตรงบกพร่องนะคะ เย้สิบข้อถูกแล้วหนึ่งข้อใช่ไหมนะคะ
เออไม่ถึงครึ่ง
เดี๋ยวสิ ยังอีกสองข้อ
อ๋อมีสองข้อโอเค
สิบเอ็ด อ่ะอันนี้เฉลยว่าไม่จริงนะคะไม่ใช่นะคะ
สิบเอ็ดสิบสองไม่นับแต้ม
อ่ะวันที่สิบสองต้องบอกว่า ข้อสิบสองตอบว่าใช่นะคะเน้นเสียงนะคะ นะคะ อาจารย์รวมคะแนนส่วนที่หนึ่ง สอง สามถึงแค่ข้อสิบให้หน่อยนะคะถึงแค่ข้อสิบ อาจารย์เขียนชื่อไว้ได้ยังเอ่ยเขียนชื่อเพื่อนไว้ ให้เขียนชื่อเพื่อนไว้หรือชื่อดาราที่ตนชื่นชอบนะคะ หรือชื่อสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเรา
น้อยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอถามก่อนใครได้คะแนนส่วนที่หนึ่งเยอะที่สุด ใครคิดว่าตัวเองได้เยอะที่สุดคะ มันเต็มสิบอะใครได้ใครได้มากกว่าห้า ไม่มีใครได้สี่ สาม สามคือเยอะสามคือเยอะที่สุดนะคะสองท่านปรบมือด้วยค่ะ คือถ้าจะไปซื้อหวยนะคะ ให้มาหาสองท่านนี้ แต่ดูจากสถิติแล้วอาจารย์อย่าอย่าเล่นหวยเลยดีกว่านะคะ อ่ะคราวนี้ ใครที่ได้คะแนน ส่วนที่หนึ่งมากกว่าส่วนเออส่วนที่สองมากกว่าส่วนที่สามมีป่ะ โอ้พระเจ้าช่วยนะคะวันหลังอาจารย์ไม่ต้องอบรมแล้ว ก็จะมีบ้างเอ๊ะเดี๋ยวเราจะบอกคะแนนยังไงดีเอ่ย
อ่ะจำลองตัวเลขเอา
ถ้าอ่ะถ้าอยากบอกของจริงก็บอกนะคะหรืออยากจำลองตัวเลขก็บอกเอาเฉพาะส่วนที่สองกับส่วนที่สามนะคะ
มีทั้งหมดกี่คนนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
สี่ห้า เริ่มจากทางนู้นก่อนเลยไหมคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอาจารย์เดชพิพัฒน์ยังไม่พร้อมอาเชิญเลยค่ะ
โอเคพร้อมครับ
ห้ากับสี่ค่ะอาจารย์
ห้ากับสี่
อ่า
อันนี้เป็น outlier ควรจะตัดออก ค่ะ
แสดงว่า ผ่านมาสามชั่วโมง
เชิญค่ะ
เจ็ดกับสี่ค่ะ
เจ็ดคุณพระนะคะ แสดงว่าเรา อ๋อแต่เราไม่ใช่เป็นการวัดทรีทเมนต์นะ อาเชิญค่ะ
แปดกับหกค่ะ
แปดโอ้โหนะคะ เชิญค่ะ
ห้ากับหกครับ
ห้ากับหกค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ อาจารย์เล่นด้วยไหมคะ
แปดกับแปดค่ะ
แปดกับแปดนะคะ เชิญเลยค่ะ มั่วมั่วมั่วเมฆเอาให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้
แปดกับเก้ากันค่ะ
อ่ะแปดกับเก้าแล้วกัน
โอ้โห
เก้านี่เลขจริงนะเนี่ยโอเคค่ะ
สี่กับเจ็ดค่ะ
อ่า
สี่กับเจ็ด เขายังชั่วหน่อยนะคะ
สี่
ฝั่งการนั่งมีผลต่ออ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
แปดกับเก้าครับ
แปดกับเก้านะคะ
หกเจ็ดครับ
หกกับเจ็ด
เอาเลย
ห้ากับหกค่ะ
ห้ากับหก
เฮ้ยก็ฉลาดกันแล้ว
ค่ะ
สี่กับสี่ครับ
สี่กับสี่นะคะนักเรียนมีท่านใดเล่นด้วยไหมคะอ่ะหมดแล้วคิดคะแนนพัฒนาการสูตรมันคืออะไรนะเท่าพิมพ์เท่ากับ
อ่า อ่าหลังลบก่อนหารเต็มลบก่อนคูณร้อยใช่ไหมครับหลังก็คือตัวนี้
วงเล็บ
ซี สอง ใช่ไหมครับลบกับก่อนก็คือตัวนี้
ติดลบแน่เลยนะคะคะแนนพัฒนาการนะคะ
นะครับ แล้วก็หารด้วยคะแนนเต็มเท่าไหร่ครับ
สี่
สี่นะคะ
สิบ
ลบสอง
ลบกับก่อนก็คือ
ขีด
ติ๊กตรงนี้นะครับ
คูณหนึ่งร้อย
อ่าแล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็คูณหนึ่งร้อยเห็นไหมครับหลังลบก่อนหารเต็มลบก่อนคูณหนึ่งร้อยลบยี่สิบ
ลบยี่สิบนะคะอาจารย์นะอุ้ยแต่ไม่เราไม่ได้สอนนะเรื่องข้อสอบเราแค่มาเขียนพัฒนาการพัฒนาการลบร้อยนะคะอ่ะใครพัฒนาการสูงสุดคะอาจารย์อิทธิพัฒน์ท่านที่เท่าไหร่
มีสามคนนี้ครับหกเจ็ดแปดที่ได้พัฒนาการห้าสิบร้อยละห้าสิบโอเค
ใครรู้ว่าเป็นตัวเองบ้างเอ่ยพัฒนาการร้อยละห้าสิบ
ลอกกันค่ะ
ใครรู้ว่าเป็นตัวเองแสดงตัวตนนะคะคนที่ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถบนี้ใช่ไหม
สามคนนี้ครับ
โอ้โห
อ่าวิธีเห็นไหมครับพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราจะทำกราฟตรงนี้ก็ได้ก็ไป insert แล้วก็คอลัมน์เห็นไหมครับเอาสองมิติหรือสามมิติดีครับเอาสามมิติจะได้สวยๆนะครับเห็นไหมครับนี่คือพัฒนาการตกต่ำมากนะครับอันนี้ก็ไม่มีพัฒนาการใครใครไม่ชอบสีฟ้าก็เป็นสีแดงตรงนี้ก็ไปเลือกว่าชอบแบบไหนเห็นไหมครับมันก็จะมี
ก็ลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะ
ดีไซน์ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ
เนี่ยเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ดีไซน์ไม่แต่แบบนี้ไม่ดีนะครับแบบนี้อ่านยาก
ถ้าถ้าเราจะผลออกมาอย่างนี้มันก็ต้องแสดงไปอย่างนี้เลยนะคะเวลานำเสนอผลแล้วเราก็อาจจะพิปรายว่าฉันไม่ผิดนะคะเพราะอะไรนะคะ
อ่าหรือว่าจะตรงนี้ครับตรงนี้นิดนึงนะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะรู้ว่า retest เท่าไหร่ก็กดเท่ากับใช่ไหมครับแล้วมันจะมี
เท่ากับ
average อยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลือก average แล้วเขาก็จะถามแล้วว่าตั้งแต่เท่าไหร่ช่องนี้คือช่อง B ใช่ไหมครับ บี สอง ถึง บี สิบสอง
สิบสอง
นะครับ บี สอง ถึง บี สิบสอง ก็ หกจุดสอง ถอยทศนิยมมานิดนึงก็ได้นะครับตรงนี้นะครับถอยทศนิยมนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องทำทุกช่องกระชากวิญญาณมาอ่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นช่องมันไม่พอนะครับอ่า เอส ดี ก็กดเท่ากับ
รู้เรื่องไหมเนี่ยเวลาเอาไปใช้
นะครับแล้วก็เลือก เอส ที ดี อี วี ก็คือ standard deviation คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็เป็น บี สอง ถึง บี
สิบสอง
สิบสอง นะครับ กดโอเค แล้วก็ไปถอยทศนิยมตรงนี้ ตึ๊บ นะครับ อ่า แล้วก็กระชากวิญญาณมาด้านขวา เห็นไหมครับ โอเค นะครับ แล้วถ้าใครจะทำ max
ในอุปกรณ์พื้นฐานที่มัน
กับ min ก็ ทำได้เช่นกัน เหมือนเวลาเราประมวลคะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการ อันนี้ก็เป็น Excel แบบง่ายๆ แล้วถ้าใครอยากจะทำพวกแผนภูมิ
Effect effect size effect size ลอง effect size effect size
Effect size อ่า ถ้าเกิดว่าจะคำนวณค่าขนาดอิทธิพล สมมุติว่าอันนี้เป็นโปรแกรม ทำโปรแกรมฝึกอบรมนะครับ เราอยากจะรู้ Effect size สูตรของค่าขนาดอิทธิพลก็คือเอาหลัง
mean หลัง
อ่า หลัง
ลบก่อน
ลบกับก่อน อ่า เดี๋ยวผมใส่วงเล็บเพิ่มนิดนึงนะครับ มีนหลังลบมีนก่อน หารด้วย
ติดลบแน่เลย
ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ
ก่อนนะคะ
ก่อน นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง
คุณพระช่วยนะคะ
ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง เขาจะตัดอย่างนี้ครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ถ้า ศูนย์จุดสอง มีค่าขนาดอิทธิพลต่ำมาก แสดงว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ศูนย์จุดห้า ปานกลาง ถ้าใครได้ ศูนย์จุดแปด อัพ ถือว่ามี ถือว่า ทรีทเมนต์ หรืออะไรที่ใส่ลงไปเนี้ย มีผลสูงมากนะครับ ก็อันนี้ Effect Size ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าต่ำมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราเจอกันแค่ สอง ชั่วโมงเอง แป๊บเดียวเอง หาข้ออ้างไปได้เรื่อยๆ
ค่ะเราก็จะบอกว่าเวลาตัวแปรตัวนี้มันต้องใช้เวลาในการพัฒนาเยอะ แต่ว่าเวลาที่เราใส่ทรีทเมนต์มันอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ในการวิจัยครั้งต่อไปเราก็ต้องขยายเวลาสักเข้าค่ายกันเลย เรามาเข้าค่ายกัน สามวันเจ็ดวันเจอหน้ากันทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ก็ก็เป็นแนวทางในการอภิปรายต่อไป
อันนี้เอกสารที่อาจารย์จะได้นะครับ เวลาที่ไม่มีพวกเรานะครับ อาจารย์ก็ลองเทสด้วยตัวเองนะครับ ว่าอันนี้จริงๆผมใช้กับนิสิตฝึกสอน แต่อาจารย์ลองดูนะครับว่าถ้าชื่อเรื่องของอาจารย์เนี่ยที่เราตกลงกันว่าจะมีตัวแปรมีกลุ่มเป้าหมายมีวิธีการ อาจารย์ถ้าอาจารย์ติ๊กหมดแสดงว่าครบนะครับ ภูมิหลังนะครับ E ลบ A เท่ากับ P อาจารย์เช็คได้ด้วยตัวเอง อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ให้อาจารย์ช่วยตรวจสอบได้นะครับคำถามวิจัยวัตถุประสงค์ใช้คำว่าเพื่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าติ๊กครบหมดแสดงว่าสมบูรณ์ผ่านแล้วแน่ๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับ อย่างเช่นตัวเอกสารและงานวิจัย ตอนนี้ปี ห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ เราก็ สิบ ปีย้อนหลัง ถ้าเกิดว่าเกินจากนี้ถือว่าข้อนี้ไม่ผ่านแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวตัวช่วยนะครับ เป็นตัวช่วย เป็นเครื่องมือที่แถมให้อาจารย์ เดี๋ยวไฟล์ทั้งหมดนะครับ จะอาจารย์จะขอไว้แขวนไว้ที่เว็บใช่ไหมครับ ถ้าอาจารย์อยากได้ตัวไฟล์ก็เดี๋ยวยินดีให้นะครับ ก็ อ่าแล้วก็จะมีจริงๆวันนี้ก็มีอะไร เยอะแยะมากมายนะครับก็ ขอสองนาทีนะครับสองนาที ตอนที่ผมเขียนบทความนะครับกับเด็กฝึกสอนนะครับพฤติกรรมความคิดเห็นความต้องการจำเป็นในการทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับผมก็ไป survey กับกลุ่มนิสิตฝึกสอนเวลาเขามาสัมมนาเพื่อศึกษาเพื่อเปรียบเทียบนะครับอ่าตอนนี้ก็บอกว่ากำหนดขนาดตัวอย่างอันนี้จะไม่ค่อยเป็นในชั้นเรียนเท่าไหร่นะครับจะเป็นแบบ survey นะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับเขาบอกว่าการใช้ตารางที่ดีถ้าเราเห็นใน thesis เนี่ยมักจะแยกเพศชายกี่คนหญิงกี่คนคณะใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำเป็น cross tab นะครับก็คือตารางสองทางมีสองตัวแปรมันจะเห็น cross กันแต่ส่วนใหญ่บทที่สี่ที่เราเห็นใน thesis เนี่ยมันจะแยกกันใช่ไหมครับมันเลยไม่รู้ว่าคณะนี้มีผู้ชายผู้หญิงกี่คนนะครับอันนี้เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นเป็นแบบ one way ANOVA ก็จะมีหกคณะร่วมผลิตมี mean เอส ดี มีค่า F ค่า P อย่างเงี้ยนะครับเป็นด้านๆไปอย่างเงี้ยนะครับอ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับก็จะใช้ M กับ เอส ดี นะครับ อ่าต่อมานะครับต่อมางานอื่นๆอ่า
อาจารย์ได้ใช้ เอส พี เอส เอส บ้างไหมคะ
ใช่ ใช่
อาจารย์ใช้ของจริงหรือของก๊อป
อ่า อันนี้
ไม่น่าถามนะคำถามนี้
อันนี้ผมเก็บข้อมูลกับวิชาสถิติที่ผมสอน
ดูหัวทรงผม
ใครอ่ะ
ปตรีผมเก็บสองปีแล้วทำ
ตัวเล็กเหรอ
เออ
วิจัยทีเดียวเลยนะครับประเมินผลการจัดการเรียนการสอน
ทรงผมตัวเล็กนะ
อืมมันไม่หัวมา
เพราะว่าวิชานี้เปิดทุกเทอม
อืม
นะครับก็ตอนนี้
แหลมหัวผมทองไม่ดำ
เนื่องจากอันเนี้ย ผมเก็บกับกลุ่มเป้าหมายนะครับเห็นไหมขอบเขตกลุ่มเป้าหมายคือนิสิตที่ลงทะเบียนปีการศึกษาห้าสี่
ทำหัวแหลมแล้วไง หรือว่าเช็ดผมแล้วเป็นอย่างนี้
อืม
ห้า จำนวนมันชัดเจนนะครับเก็บกับทุกคนไม่มีประชากรไม่มีกลุ่มตัวอย่าง นะครับแล้วงานวิจัยก็จะนำเสนอเป็น
ลูก
เป็นค่า mean กับ เอส ดี ไม่มีการทดสอบนะครับก็รายงานตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ก็จะ ง่ายๆแต่ผมจะมีด้วยว่าเวลาผมสอนสิบหน่วยเนี่ยนะครับความสนุกความสุขในการเรียนอยู่ในระดับไหนความยากของเนื้อหาและการนำไปใช้ประโยชน์แบบนี้เห็นไหมครับแทนที่เราจะทำสามตารางก็ยุบเหลือตารางเดียว แล้วก็ได้ทั้งสามข้อมูลเลยตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แบบภาพรวมนะครับแต่ถ้าเป็น
เด็กดูดีว่าดี
ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับข้อมูลเชิงคุณภาพอันนี้ผมสอนวิชาวัดและประเมินผลนะครับแล้วก็ นำเสนอว่าเทคนิคการสอนของผมเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของนิสิตเป็นยังไงนะครับผมก็จะมีกลุ่มการนำเข้าสู่บทเรียนผมใช้เทคนิคอะไรบ้างแล้วก็นี่จะเป็นข้อคิดเห็นนะครับการใช้ตัวอย่างสถานการณ์เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็การปฏิบัติงานกลุ่มอะไรพวกนี้ครับ การใช้กระบวนการกลุ่มระดมความคิดนะครับการฝึกทักษะวิพากษ์วิจารณ์การใช้บทกลอนคำคมอย่างเช่นเวลาผมสอน reliability เนี่ยเนื่องจากเด็กเอกไทยเขาจะมึนกับไอ้พวกนี้มากเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแปลงว่าเอา reliability ให้มันเป็นกลอนอันนี้เป็นกาบยานีนะครับเป็นกาบยานีที่ ใช้กับนิสิต และนิสิตเอกไทยเขาจะถูกโฉลกกับพวกกาบกรเราก็ต้องตามเขาให้ทันนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยพวกค่า เค อาร์ ค่า อัลฟา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การออกแบบเอกสารประกอบการสอน การใช้สื่อ การใช้เกมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การประกาศคะแนนการอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยเทคนิคที่ผมใช้ผมก็เอามาเขียนเป็นบทความได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานวิจัยในชั้นเรียนแบบเล็กๆง่ายๆนะครับ เล็กๆง่ายๆก็นะครับ เป็นไอเดียให้กับอาจารย์แล้วกันนะครับ เราเจอระยะเวลาอันสั้นนะครับ